เพลง
เออเอาแล้วแต่สิตกลงบัดเจ้า
เพลงโดเพลงมึง
เรื่องหยังดี
คือเพลงมึงเลยบ่
เอาไปโลด
สาวบุ๋ม สาวบุ๋มชุมแพ
โอ้ยเอาดูเลยเว้ยสาวผมเนี่ย
เอาดูก็สร้างละซ่องนี่พอได้ออก
เอามันสิได้
โอ้ยจีไหนเพลงสาวผมบ่ได้แม่เนาะ
ที่จริงลืมไหมไอ้พัดเป็นตัวน้ำเด้อผมบ่ฮู้เด้อ
บ่เคยฟังได้สาวผมกับฟังมาตัว นะ
เดี๋ยวสิคอยจับ
จังหวะใด
ไปน้ำ
มันว่าจังซี่ได้พอขึ้นเตยนี่ละ
สุดเสนียน
เออเป็นละวัดเลย
เต้ย
จำได้ไหมเอ่ยคนเคยส่งยิ้มให้
เอาชุดเสนียนให้ก่อนได้ปะ
เออลำเดิน
ชุดเสนียนน่ะต่อด้วย
เธอตาม
ลำเดินลำเดิน
เต้ยไหม
แมนซิแน่
เดินลำเดินลำเดิน
แล้วก็สลับกับ แล้วก็สลับกับอัน เต้ยสั้นเก่าเต้ยของอาจารย์พรศักดิ์ก็ได้เต้ยอันรักที่เท่าไหร่ก็ได้เนาะอันมันเป็นทำนอง
เอาเต้ยของเจ้าของเลยนะที่เจ้าของเขียนไว้นี่แหม่
เอาเออนี่แหละสาวบุ๋มนี่แหละ
จับเขาสิจับก็จังว่าเว้ย
เออ
เอาสาวบุ๋มนี่แหละเอา
อืม
เออ
ฮะ
เอาบัดนี้เนาะคุณพ่อ
จับใช่นี่แหละจับแม่มนี่ก็สิจับแม่ม
เอา
อืมมักสาวสะเดนในพอ
โอ้กูจะไปจับผู้อื่นด้วยกันแล้วว่าบัดนี้
มักผู้ใดเนาะน้องว่าอยากรู้จัก
คือว่าบุ๋ม
โอ้สาวบุ๋มเจ้
อยู่ชุมแพ
โอ้
โอ้
ย
อันผมลงไม่ใช่ทุ่มสิ
บุ๋มจะซื้อแม่นบ่
แม่น น้ำมองอื่นบ่บุ๋ม
โอ้เฮียนอยู่ใต้ต้นบักตูม
โอ
มองอื่นการ์ตูนก้ระสวดอยู่เอาจังซี่พอ
ย เออเออเอา
ลูกสิให้พ่อนี่พาลูกเต้ยเกี่ยวสาวบุ๋มชุมแพแน่พอ
เต้ยครับเต้ย
เอาหมอแค้นบาทมาเลยบาท
เนาะอาจารย์เนาะ
เออ
นี่เอา
จำได้ไหมเอ่ยคนเคยส่งยิ้มให้เธอส่งไปเสนอสาวบุ๋มชุมแพสวยเด่น
ดังๆเสียงดังๆเสียงดัง
จากคนแอบฮักเริ่มทักเวลาจำเป็นที่แล้วมาไม่ใช่ล้อเล่นเป็นความจริงจากคนแอบมอง บุ๋มจำบ่ได้ให้นึกถึงความหลังอีกที ผู้ชายคนนี้หน้าตาซื่อๆเซ่อๆเธอไม่ตอบรักเหมือนผลักจากใจแล้วเด้อเก็บไปนอนเพ้อยังฮักเธอสาวบุ๋มชุมแพ มักเธอหลายแทบแย่มักเธอหลายแทบแย่บ่เห็นแค่กันบ้างจักหน่อยเหลียวแนมเธอจนตาละห้อยรอยยิ้มส่งแนบเอียงบ่แม่นเพียงล้อเล่นเห็นไหมเธอหัวใจห่อนหุ่มเห็นไหมเธอหัวใจห่อนหุ่มมักสาวบุ๋มชุมแพผู้นี้บ่แลเหลียวเบิ่งผู้ใด ถึงรูปไม่หล่อก็ขอสิทธิ์รักจากใจ บุ๋มจ๋าจะว่ายังไงใช่ล่วงเกินให้เธอเมื่อหน้า อย่าทำซ่อนเร้นเห็นกันอย่าเบื่อระอาหรือสั่งคนเคแนมหน้าไอ้ฝากจึงมาขอโทษอย่างแห หากบุ๋มชุมแพแน่แท้จริงเชียวสายตาเจ้าคมปันเหี่ยวเดี๋ยวมองครั้งในสถาน เพียงเธอส่งยิ้มเมื่อลิ้นชิมรสน้ำตาลคนแอบมองใบหน้าหวานหวานสาวบุ๋มชุมแพ หากแท้ คือ ยิ้มหวานหวานลดเด้อยิ้มหวานหวานลดเด้อแก้มบุ๋มของเธอแนมแล้วบ่นายบ่ต้องอายอายแนมคนโกอ่อนซ้อนลากว่าผู้ใดใจเอ้ยใจ หากแท้บ่พันแปรไปได้ง่ายๆให้เห็นใจอายคนผู้ให้ ผู้ให้โอ้ยผู้ให้ผู้ให้ผู้ให้โอ้ยผู้ให้ผู้ให้แนมจ้องตั้งแต่นาง ไม่ร้างวางเจ้า เก็บเอาความรักใส่ซองถึงบุ๋มจะมีเจ้าของขอแอบมองเรื่อยไปใจครั้ง ไม่รักไม่ว่าบุ๋มจาก็แค่อย่าชังโปรดเห็นใจพี่ใจสักครั้งหวังความเมตตา จากบุ๋มชุมแพ เพื่อน เพื่อน รักที่เท่าไร บอกได้ไหมจ๊ะอนง บอกมาตามตรงพี่คนรักที่เท่าไร เธอต้มเธอตุน วายวุ่นมาแล้วกี่รายพี่อยากรักแต่กลัวเป็นไม้กลัวตายดังเป็นเช่นเขา พวกผู้ชายซึมเศร้า นั่นเงาพระเจ้าเล่นเหลี่ยมหากเทียมเทียมก็บ่เคยหักแท้ผู้ชายแย่แล้วกี่ลายคนพอใด แล้วอายเจ้าไม้จอดอกจอบี บอกมาที่คนสวยพี่ชายอยากไม้สอนอย่าสงอนหลายเจ้าถึงสาวแล้วหรือไป ถึงสาวแล้วหรือไปมีเท่าใดเจ้าก็ไม่กระลอตมนอลาผู้หักลวง น้ำตาใจลวงเจ้าลวงมาแล้วกี่คน บอกหน่อยหน้ามนกี่คนที่ชายยิ้มเศร้า พี่อยากจะรัก จึงทักจึงถามตัวเจ้าแต่กลัวแก้วตาหลอกเขาจึงเฝ้าใจถามความจริงเขาลือกันเถิดว่าเธอใจเต้นเหมือนลิง ผิดแพ้ผู้หญิงไม่จริงไม่จังสักคน เจอใครก็รัก สักพักก็ควักอีกคน ผู้ชายน้ำตาล่วงหล่นทุกคนบนกลัวเหมือนกัน อัศจรรย์ใจดีมีแฟนเป็นเสเที่ยวเว้าเที่ยวอ่อยเห็นผู้ใดละจะได้แต่ต้อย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 ให้เขาหมอยละแมงน้ำบ่ท่านดนจึงซ้ำให้หำแซวแซวแนวผู้ชายใจจริงแต่ผู้หญิงปัจใจเลียวปะเดียวเดียวลืมจอยข้องคอยปั่นคนป่วยข้องคอยป่านคนป่วยหอดปะอวยกะมะเหลียวเบิ่งจอยความน้อยแม่นผู้หญิงมีสู้จักหมื่นจักแสนบอกแน่มีสู้จักหมื่นจักแสนบอกแน่หรือเที่ยวต่อแหล อยู่แนวนี้
ก่อนยังก็ว่า เต้ย
สองก่อนเต้ยมัก
เต้ยเต้ย สาวบุ๋ม
สาวบุ๋มชุมแพกับเต้ยรักที่เท่าไหร่
มีที่มาไปที่มาบ่ก่อนเนาะ
อัน
บ่ทันมี
ไปไปมักอีนางบุ๋มติ
อีบุ๋มอีบุ๋มชุมแพตัว
อยู่ที่ชุมแพ
อ่าอีบุ๋มชุมแพตัวพอ
อืม ลูกเมทุ่ม
บัดนี้กะ มันก็บ่ว่าจังไดเนาะบ่ว่าสิมักหรือบ่ว่าสิหือสิอือก็เลย
แต่งเพลง
รักที่เท่าไหร่
อ
แต่งเพลง
ของอาจารย์
ืม
อืม
ถามท้องบุ๋มว่ารักที่เท่าใดโอ
แมน้
ที่ไปที่มา
แมนครับ
ป่านนี้เขาได้ลูกได้ผัวได้ลูกจักคนแล้ว
มิดเลย
ชีดี
ข่าวว่า ข่าวว่าไปพัทยาว่าได้ผัวฝรั่งพะนะโอ้โห
นี่โอ้
อืม
มันเคยกินซ้ำนิ้วก้อยมันเอาซ้ำแขนตัวนี้
ฮ่า
เขาว่ามาดอกว่าท่านได้เห็นดอกว่า
ไปผู้เดียวจะไปจีบหรือไปกับไอ้สังหมอแข่ง
ไปน้องกัน
ไปนำกันบ่ไปนำกันบ่กับไอ้นี่
อัน
โอ้มาเกี่ยวครับมาเกี่ยว
กะยุหม้อ หม้อขอนี่แหละพ่อว่าพื้นหม้อขอนี่แหละ
โอ้
เออ
เออเขามาเรียนมาหยังศึกษาอยู่นี่
อืม
คร
นะ
ก็เพื่อนัสาวบุ๋มบ่ขอนี่แหละ
บ
อืม
เออว่าพื้นสาวบุ
รักในระหว่างเรียน
แมน
ตะกี้นี่
หากบ่ได้ตุ้ยท้องตุ้ยหยังบ่ได้หยังเขาดอก
ย่ำไปซื้อมาม่าซื้อเขาใส่ใจแบงค์ไปหน้าเขาอยากกิน
ไอ้แบกไอ้แบกอยู่
เออไอ้แบงค์น้องอยากกิน เค เอฟ ซี น้องอยากกินพิซซ่าแมันบ่หมอลำแบงค์
อืม ของดีๆของแซ่บๆอีหยัง
ทุบไปเขาเบิด
ฮอดแต่บ่ได้ฮอดบายฮอดแขนพ่อเอ๋ย
เออ คือบ่นอนนั่นคือว่า
นี่นะ อันนี้เขาเอิ้นว่ารักบริสุทธิ์ตัวนี้
คือว่าเอาข้างกายไว้คือเสียรถ
ข้างไกลไว้เลยเนาะพอเนาะ
โอ้ยเหมือนคู่
อ้าปากไว้เลยก็ได้เนาะพอเนาะอ้าปาก
เอาฝากไปหา ฝากไปหาน้องบุ๋มเนี่ย
ฝากไปหาน้องผมเนี่ยคันมีลูกในเต้า
เออฝากไปหาน้องเออ
สาวผมซุ่มแพ้
นี่ละกล้องหลายๆกล้องนี่ละ
อันบุ๋มชุ่มแป้เอ
เอ้อ
ยก็ขอให้โชคดีมีใช่ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นล่ะ
เออ
ผู้ละพ่อกันย่ำเถ่าเบิด
ได้ยินว่าเฮ็ดอันอิหยังก็
ยังไอ้ตายว่าทรงสการไอ้
เฮ็ดบายสีบ่
อิ๊ว